อ๋อ นี่ใช่ไหม นี่วัดมังกรนะครับเนี่ย บรรยากาศกลางคืนถนนเจริญกรุงครับ มันข้ามถนนตรงไหนลูก บรรยากาศโอ้แถวนี้ตึกอะไรอ่ะ แถวนี้เป็นอาคารใหม่อยู่นะเนี่ย อ๋อ นี่คืออะไรทาง
รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ที
รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที อ๋อ
รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยนะ
อ๋อนี่เหรอรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่ตรงนี้เหรอ
เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรเนี่ยสถานีวัดมังกร
อ๋อ นี่ใช่ไหม
อ่า
บรรยากาศกลางคืนครับ วันนี้พามาเที่ยวราตรี นี่คือในกลางใจกลางเมืองกรุงเทพเลยนะครับ เฉียดแถวนี้ เดินไกลๆหน่อย ดูกันยาวๆครับ
แต่รัฐบาลไม่ได้แนะอยู่อย่างที่คิดเท่าไหร่
เออ
น่ากลัว
แต่มันก็สู้แถวบ้านเราไม่ได้ครับ แถวบ้านเราแน่แถวบ้านเราน่าอยู่กว่า
น่ากลัวเยอะที่นี่มันไม่
เดี๋ยวนี้มันแออัดครับ แออัดมากเลย ร้านหูฉลามครับเอาไหม
ไม่
กินไหมหูฉลาม นี่ไงห้าร้อยถึงพันหนึ่งกินได้อยู่นะ
เนี่ย
ห้าร้อยถึงพันหนึ่งกินแล้วลองไหม
ไม่ชอบไม่ชอบ
ฉลามน้ำแดง ตรงนี้มันเป็นอะไรนี่ก็ เอ็ม อาร์ ที เหรอ
ใช่ลงข้างล่างเป็นรถไฟฟ้าเลย
รถไฟฟ้าใช่ไหมอ๋อตรงนี้
จอดสองทางเลยครับ
อ๋อ โอ้ตอนนี้คนเยอะครับ ซื้ออะไรกินมา
นะ
ซื้ออะไรกินอ่ะ
นี่ไงฝั่งนู้นเราไปเดินดู
อ่ะหยิบเอาตังค์อ่ะ เอาตังค์กันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ในกระเป๋า เอาแบงค์พันก็ได้ อ่ะปิดกระเป๋าให้พ่อก่อน
จะปิดกระเป๋าให้
โอเคไป
เดี๋ยวถึงพี่พ่อเร็ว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 
ตอนนี้สถานีรถ ใต้ดินนะครับโอ้